เมนูแซ่บๆอีสานบ้านเฮาในมื้อนี้พาพี่น้องมากินก้อยกุ้งเต้นผักแม็กยอดอ่อนๆใส่ข้าวคั่วหอมๆมาแซ่บๆนำกันคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ตาเพิ่นไปใส่ตุ่มกุ้งมาแล้วค่ะพี่น้อง
แก้ม มา มือ แต่ว่า
มื้อนี้ได้มาบ่ค่อยหลายปานใดปกตินี่สิได้หลายกว่านี้แฮงก็คือสดแฮงโตใสดีค่ะเมนูก้อยกุ้งเต้นก้อยกุ้งโคโยตี้เนี่ยก็โดนแล้วค่ะบ่ได้กินเมนูอีสานบ้านเฮาอีกเมนูหนึ่งที่แซ่บบักคักเลยนะคะพี่น้องที่สิไปเฮ็ดแนวกินเฮาก็จะไปหาเก็บผักอ้อมหัวอ้อมบ้านเฮาก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นผักแม็กเนาะค่ะพี่น้องยอดอ่อนๆงามดีคักกินกับก้อยกุ้งนี่แซ่บบักคักเลยเด้อผักเสร็จแล้วเฮาก็จะเอากุ้งมาล้างทำความสะอาดจัก2-3น้ำให้มันสะอาดดีเลยเนาะค่ะจากกุ้งเต้นตอนนี้ก็กลายเป็นกุ้งสลบแล้วค่ะพี่น้องกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะมาซอยผักหอมบงหอมบัวผักชงผักชีเนาะมื้อนี้หาบักกอกบ่ได้ก็เลยใส่เป็นบักนาวแทนเนาะเพิ่มสีสันความเผ็ดและความจวดจ้าดด้วยการใส่ลูกโดดลงไปนำข้าวคั่วพริกผงแล้วก็ใส่ผงนัวลงไปน้ำปลาลงไปจักหน่อยตามด้วยบีบมะนาวลงไปจัก2เปียโคเลทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ใส่ใบผักลงไปได้เลยจ้า
ค่ะ กุ้ง เป็น ก้อน ค่ะ เก็บ ล้าง ค่ะ เท ยอด คุเล รู้สึก
ว่าสีมันยังบ่ค่อยเผ็ดกับข้าวคั่วยังบ่ค่อยพอเนาะค่ะก็เลยสิเติมลงไปจักหน่อยเนาะแล้วก็มาลองชิมรสชาติเบิ่งเนาะค่ะขาดจางจั่งใดก็จั่งใส่ลงไปอีกนี่เฮาลองชิมเบิ่งแล้วรสชาตินี่แซ่บบักคักเลยค่ะพี่น้อง
เสร็จ อัน มาเด้อค่ะ
พี่น้องผู้ใดถ้าละกินข้าวอยู่กับไผติบข้าวใหญ่ๆมากินนำกันแซ่บๆเด้อจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมาค่ะมื้อนี้พามากินแนวแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะก้อยกุ้งเต้นเด้อค่ะเด้อวันนี้แต่ว่าบ่เต้นแล้วล่ะ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง ป๊าดตาเพิ่นไปใส่ตุ่มมาค่ะพี่น้องมื้อนี้เบิ่งพี่น้องหอมห่วยๆแต่ว่าบ่ได้ใส่บักกอกเนาะ ยามนี้หาบ่ได้ใส่บักนาวก็หอมคือกันค่ะพี่น้องค่ะกินแกล้มกับยอดผักแม็กงามๆเลยค่ะพี่น้องนี่ ป๊าดอ่อนดีคักผักหลากหลายผักสลัดเนาะพี่น้องแล้วก็ได้ยอดกระดน ยอดผักกระโดนมาก็ได้อันเดียวบ่หลายดอกค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันค่ะวิธีทำก็ง่ายๆไว้ต้นคลิปคือเก่าเด้อพี่น้องค่ะกินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ ผักกับผักแก้มบ้านเฮาหลายๆมาเด้อค่ะเด้อแนวแซ่บ ก่อนสิไปกินก็ขอกราบขอโทษขออภัยสำหรับผู้ที่เพิ่นบ่กินดิบเนาะพี่น้องเนาะโดนๆเฮากินเทื่อนึง นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆ ยอดผักกระโดน ยอดผักแม็ก กินกับก้อยกุ้ง เข้ากันขนาดคักขนาดค่ะ ก้อยกุ้งเต้น แซ่บ มาเลยค่ะเด้อ ผู้ใดอยากก็กินนำแซ่บๆนำกัน กุ้งตัวบักใหญ่แหม เบิ่งพุ้นน่ะ อันนี้เป็นบักแข้งขม กับบักเขือพวง ลืมเลยพี่น้อง ก้อยกุ้ง ลูกโดดก็มีเด้อค่ะ แซ่บ มื้อนี้ซื้อไมค์มาแล้ว <laughs> บ่รู้ว่าเสียงสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้อง ป๊าด ขึ้นดังเลย กลิ่นหอมๆ มะเขือเปราะปลูกเอง หลังบ้านกรอบๆ บ้านเฮาก็คือเข้ายามหนาวแล้วพี่น้องเนาะ หัวลมหนาวกำลังมา ฤดูกาลเฮ็ดให้คิดฮอดบ้าน โอ้ย พุ้นน่ะ โตใสอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ออกมาแบบสดๆ กินไปกินมาก็เผ็ด ผักแม่ปลูกเอง มะเขือก็ปลูกเอง มะเขือมะแข้ง บ่ได้ปลูกแต่ผักเนี่ย สลัดกรอบ กับต้นหอม <laughs> โอ้ย แดดเริ่มเข้ามาแล้วเนาะ แสงเพิ่นเลยสิเป็นจั่งซี้นะ จ้ำเอาโลด ข้าวก็ฮ้อน <laughs> แซ่บ แนวกินบ้านเฮาแบบนี้ล่ะ เฮ็ดเองแซ่บเอง กัดหัวหอมไป ขึ้นดัง เอา กินจักคำก่อนค่ะ แซ่บคัก หัวลมหนาว หอมพี่น้องค่ะ อิ่ม เป็นก้อยกุ้ง ก้อยโคโยตี้ กุ้งเต้น เอามาสดๆ ตาเพิ่นใส่ตุ่มเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเพิ่นเอามาให้กิน แซ่บอยู่ค่ะ เพราะว่าเอามาสดๆเนาะ กินไปก็บ่ว่ากันบ่ดราม่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แนวกินบ้านเฮาแบบนี้ล่ะ โดนๆกินเทื่อนึงเนาะ บ่กินก็มันก็อยากนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ มื้อนี้ก็ก้อยกุ้งเต้นเนาะพี่น้องเนาะ กินแกล้มกับผักสดบ้านๆหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งผักแม็ก งามดีค่ะ ขนาดอันนี้บ่ได้ถิ่มค่ะพี่น้อง กินอีกอยู่ เอาค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปเนาะ มื้อนี้ถ้าเกิดว่ากินส่วนลวด กินบ่สุภาพจังใด กินเสียงดัง กินจ๊อบแจ๊บก็ขอโทษขออภัยนำค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเพื่อเป็นอรรถรสในการกินแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อ ได้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ